โอ้โดนเทมไฟกูโดดเด่นไปสง่าเชียเรือใหญ่มีคนเนี่ยวิ่งไปแล้วหลังเรือใหญ่ นี่ก็จะมีหนึ่งคน อะไรวะ เห็นใช่ไหมว่ากูฟันหลังมันแตกแตก เกิดอะไรขึ้นครับ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยแต่เกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่เจ็บ ได้ยังไง ทั้งที่กูเป็นคนฟันหลังมันแตกแท้ อืม เมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมว่ากูได้เลือดมาด้วย อ้าวคืออะไร อืม คืออะไร ทำทำไมอ่ะ อ๋อมันรอมันทำเพื่อมันจะแงะตัวเทมกูไว้แตกแค่นี้ แล้วโดนกูเจอโดนเจออย่างไวเลยอะไรวะ โอ้โหมันฝังเข็มเลยเหรอวะ ทำทำไม อืม มาเอสมึงโดดตู้ใส่กูเหรอ จำได้นะ จำได้นะโดดตู้ใส่กูนะเอส ปล่อยตายเลยเหรอวะ มึงก็ใจร้ายกับเพื่อนมึงเกิน อ๋อมีคนวิ่งมาแล้วแต่วิ่งมาไม่ทัน นั่นคือเอสไลเสือดาวนั่นเอง อ้าวเฟิงหมินนี่หว่าที่วิ่งมา เดินเก็บบัตรลับไปก่อนไหม อืมไม่ต้องเก็บหรอกบัตรลัดอ่ะ กูหมดเลย ต่อไปคิวพวกมึงสองตัวแน่ไม่ต้องห่วง เก็บอันติก่อน ไม่ใช่เว้ย ไม่มีเลือดอยู่กองนี้แต่ว่ามันอยู่แถวเนี้ย ไปไหนจ๊ะคนสวย <laughs> อืม อืมไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่มเหรอฮะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะหืม ประมาทเลินเร่อก็ขึ้นเสาไปซะ นั่งย่อนั่งหลบเหรอกูมีล้มกรีดไว้เพื่อน เอื้อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ทุบตรงนี้ด้วย แล้วก็ฆ่าแม่งเลย นี่ กระซวกไส้เอามีดแทงสอดแทงให้ทะลุ โชคดีด้วยที่ไอ้เดวิดคิงมันตายคาเสาไม่งั้นน่าจะเล่นยากกว่านี้ขึ้น มันไม่มีคนไปดึงมันตั้งแต่แรกด้วย